สวัสดี FC มุก โอ้ มุกน้อย <laughs> ลืม ผิดช่อง ลืมว่าไม่ใช่ช่องตัวเอง <laughs> เปิดช่องอย่างคือ สวัสดี FC ของ ดินด่วนทุกคนนะคะ เชิบเมื่อกี้เปิดช่องผิดอายจัง
ที่ขามุกตั้งขา นี่ไปหรือเปล่า ประมาณนี้
เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดู
อู้ขาแข็งมากเลย
ค่ะหนูว่าคันมันขับยาก
อู้
ออกยาก <laughs> ใช่
ยากจริง มาผมนึกว่ามุกพูดเล่นไหม
ไม่
มันเป็นรถแต่งอ่ะ
ใช่
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ตอนนี้กำลังจะออกจากปตท.ช่องจอมนะคะ ลองขับดูว่ามันจะโอเคไหม สิ่งเลย อู้ขับยังโหนะไม่วุฒ
อะ
ไม่เคยเห็นพี่ขับรถแรงอ่ะ
เหรอ
ใช่ ว่าทำไมพี่ขับรถโหดเท
โหตรงไหน
ขับรถอย่างสิ่งสับเกียร์อย่างโหดอ่ะ หนูก็เคยนั่งแต่กับพี่รถพี่เนาะไม่เคยขับแรง
อ๋อรถซิ่งมันต้องขับอย่างนี้
ไม่เคยเห็นพี่ขับรถแรง
นี่
ใช่
กดไม่ได้เลยครับมีหมดควันไหมเนี่ย
มีค่ะมันมีสวิตช์อยู่ไม่รู้สวิตช์ตรงไหน
เฮ้ยกดปุ๊บควันออกเลยอ่ะ ลดควันหน่อยไหม
หรืออย่างนี้แหละเท่แล้ว
จริงเหรอ
ควันดำเยอะมาก
โอ้ยกดนิดเดียวควันออกเลยครับพี่น้อง โอ้ยถ่ายตรงกระจกดูดิ
อ่ะ เราดูควันดำ มีไงไมโครเขามาลงตรงนี้
โอ้ลงตรงนี้เองไง
คันใหญ่มาก โอ้
320 GC
เพิ่งเห็นนั่นเนี่ย
อู้
ไปเดี๋ยวลองควันดำกัน
มันออกเกียร์2ได้เลยเนี่ย โอ้
กล้องหนูไม่นิ่งแล้วอะ
โอ้
จับกล้องไม่นิ่งแล้ว
อุ้ยสุดยอดเลยครับคันนี้ ขับดีมากเลย ซิ่งซะด้วย
เหมือนแบบหมกหมกเนาะ สิ่งแบบหมก เขาก็บอกอยู่ว่าถ้าเป็นรถธรรมดาก็อาจจะ เหมือนสติกเกอร์ที่ติดท้ายรถนั่นแหละเขาบอกถ้าว่าจะเอามาวิ่งเด็กคนอื่นอย่างนี้นะ
ใช่ไหมเราไปนู่นเลยดีกว่าไม่ลงหรอก ลงไหม
มัน
ลงไม่ได้
ลง
มันสวนได้ไหม
ยังไง
อู้ คันนี้กดไม่ได้ครับควัน เติมน้ำมันอะไรเนี่ย
B7
ฮะ
B7
B7
ค่ะเท่านั้น น้ำมันอื่นเติมไม่ได้
B7 ก็ดีเซลนั่นแหละ
แต่เขาบอกว่ามันจะมีตัวมันตัวเก่าตัวใหม่หรือเปล่า น้ำมันอ่ะเขาบอกให้เติมของ B7
B7 ก็ดีเซลนะ
ก็ดีเซลนั่นแหละแต่ว่ามันมีดีเซลแบบไหนแบบเก่าแบบใหม่แบบใหม่
มันมี B10 B10 B7
เคย
โหด
ขับรถคนอื่นเป็นยังไงแล้วมาขับคันนี้แบบขับคันแรงๆของคนอื่น
ขับคันแรงของอื่นของรถเสียเต้แต่ก่อน ตัวนั้น 3,000 เครื่อง 3,000
อ๋อเคยขับรถพี่อันยัง
ไม่เคย
อ๋อ รถ ช่างเอี่ยว
รถช่างเหี่ยวเคยแต่ไม่ได้ขับแบบนี้
อ๋อ
ไม่กล้าขับ
<laughs> แล้วทำไมนี่กล้าขับ
รถมุกเนาะ เข้าตรงไหนเนี่ย
<laughs> ไปอีกนู่นนกมินิมาร์ท
เกียร์3มันชิดมากเลยเนี่ย
ใช่หนู
ให้ช่างเขาตั้งให้ใหม่ไหม
ไม่เห็นบอกหนูถึงว่าหนูลงเข้าไปเป็นเกียร์ห้าตลอดเลยอะ
ตรงไหนเข้าตรงไหน
เข้าข้างหน้าก็ได้ไปนู่น ไปอีกตรงนั้นเลยร้านขายไก่
เดี๋ยวจัดสักคันครับ
มา
เอามาแข่งกับมุก
นี่
เข้าตรงไหนเนี่ย
ข้างหน้าเลยตรงป้ายข้างหน้านั่นแหละ
ซอยเยอะมากเลยตรงโค้งนั่นนะ
ไม่นี่ตีไฟเลี้ยวเลยนกมินิมาร์ท
นู่นสวย
เอาเขาทำคอนกรีตแล้วเหรอ
ทำแล้วทำไม่สุดที่ไหนไปหยุดตรงหน้าบ้านมุก ทำไมรถคันนี้จอดทำอะไร ดีนะรถไม่ค่อยเตี้ยแรง
โอ้ย
ถ้าเตี้ยแรงน่ะโอ้ขี่ลำบาก
โอ้รถซิ่งมันขับออกตัวยากอย่างนี้นี่เอง
ใช่ แล้วเกียร์สามอันนี้ด้วย
ใช่เกียร์สามมันชิดดิ
ใช่
อย่างเราจะสับมาสามนี่มันเตลิดไปห้าเลยนะ
นั่นแหละมันอยู่ติดกับห้าเลยมันอยู่ใกล้กันเกินมันแปลกๆอ่ะ <laughs> เข้ามาในซอยบ้านแล้ว
กดไม่ได้
<laughs> พวงมาลัยเล็กขับยากไหม เป็นไง
ไม่ยากนะก็ง่ายอยู่ ตัวนี้ถอดได้ไหม
ไม่แน่ใจค่ะไม่เคยถาม
เกียร์พี่ว่ามันไม่แข็งหรอก
ขาดแข็งเกียร์ชิด
เกียร์มันชิด
ใช่ ถึงบ้านแล้วโอ้เขามีงานอะไรกันนี่ทำไมรถเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยต้องจัดเหมือนมุกสักคันครับพี่น้อง
<laughs> เอาเรื่อง
โอ้ กดนิดเดียวควันโอ้โหท่วมเลย
เอ้ย ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านมุกแล้วนะคะ พี่วุฒิขับโหดมากอะสับแบบ สับโหด
สุดยอดครับคันนี้ นะอนาคตอาจจะต้องจัดมาสักคันนะครับขับสนุกดีครับ นี่รถดำน้องมุกครับ ก็สายจอดครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนี่ย โอ้นี่เปลี่ยนน้ำใหม่หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยดูติ๊กเกอร์ครับ ดินด่วนติดตั้งแต่มันเบอร์1 2 3เลยนะนี่ มุกน้อย โอ้ทำตามเขาหรือเปล่าเนี่ย กระจกก็ไปเรียงมาใหม่นะ เหมือนเรียงมาใหม่ครับ บางฝุ่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ติ๊กเกอร์เยอะมาก เด็กลงมันก็มีนะ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้นี่ มีเพิ่มเติมครับตรงนี้ครับกันหมาสเตนเลสนะครับ บางฝุ่นหลังก็เดิมครับ ท่อเดิม โอ้เพิ่งสังเกตเห็นรถมุกครับไอตัวเปิดฝาข้างอยู่ตรงนี้นะ เจาะใส่ตรงนี้ครับ ทำเหล็กมา แบบนี้นะครับ แต่ว่า เสาตัวนี้นี่น้ำเข้าได้ไหม อันตรายอยู่นะ ถ้าน้ำเข้าไปอยู่ข้างใน สนิมขึ้นนะครับต้องเจาะรูเสานะไม่รู้คันนี้ได้เจาะหรือเปล่าวะ <coughs> เดี๋ยวพาดูด้านในครับ โอ้โหอุ้ยโดนเสาไหมเนี่ย เอ้าเบาะหุ้มใหม่ด้วยนี่ เบาะหุ้มมาใหม่นะครับ เครื่องเสียงโอ้โหจัดเต็มเลยครับ ข้างบนก็ เหมือนทำมาใหม่นะครับเป็น VIP นี่มีไฟไหม สะอาดมากครับรถน้องมุกนะครับ เป็นคนที่รักรถนะครับ ดูแลรถดีมาก ไม่ได้เจอนานเลยคันนี้ ไม่ได้เจอมุกก่อนนานเหมือนกันนะหลายเดือนอะคือผมไม่ค่อยมีเวลามา FC ให้มาก็โอ้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้มาครับ วันนี้มีโอกาสได้มาครับ น้องมุกบอกว่ามา ผูกข้อไม้ข้อมือรถใหม่หน่อยครับก็เลยได้มานะครับ นี่ก็คือความใฝ่ฝันของใครหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผม หรือว่า FC เพื่อนๆพี่น้องอยากได้ ก็ต้องสู้ครับสู้แล้วก็ อดทนทำงานเก็บเงินนะครับ นี่เหมือนน้องมุกครับ น้องมุกนี่ ถือว่าเก่งมากนะครับ อายุน้อย แต่ว่าเก่งนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง คุ้ม 500,000 คุ้มมาก
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลยร้อนตัว
อ้าวอะไรนะทางโน้นนะ
ไม่พูดแต่โคโยตี้มันหันหน้ามามองหน้า ไอ้หนูสั่งเลยแล้ว หนูสั่งไม่รู้
แบ่งไอ้ดำด้วยดูอ่ะ
เดี่ยวใส่ล้อมัน
กินอะไรดำ ฮะ จะไปหาเสียพีทวันไหน ฮะ
เดี๋ยวก็ FC ก็มาเคลียร์อีก
เอา
พี่พาไปไหมล่ะ
ไปวันไหน
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ไหนอ่ะ
ก็เสาร์อาทิตย์ไหนที่พี่ว่างเพราะว่าเสียพีทเขาก็หยุดเรียนเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ปะ
ใช่ใช่ นี่เสียพิษทักมาอีกแล้วเนี่ย
นี่
มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ทักมาถามหาพี่
เหรอ แบบคุยกันแน่นอนสองคนนี้ครับ
ไม่ได้คุยนี่เปิดแชทดูอ่ะ
นี่
เปิดดูได้เลย เขาจะถามหาพี่เวลาพี่ มาหาหนูแล้วก็เวลาพี่ไปหา เพื่อนมันก็จะถ่ายรูปพี่มาให้หนูดูอย่างนี้นะว่าพี่ไปนู่น
ยืนขึ้นที่หลับ
ไม่รู้ ผมไม่รู้
ตอนนี้ใช้โทรศัพท์รุ่นไหน
Oppo Reno 2F Samsung A
ใช้อะไรถ่ายคลิป
แต่อันนี้ Samsung A71
เอาไอ้นั้นมารัดตรงนี้เลย แล้วก็ทำหน้ามันก็จะหลับ ผมไม่รู้
เมายัง
ยัง
เรามาถ่ายบางหันกะมึงกะคาดจะเมาบ่บอกเราว่าให้ลบตัวนั้นตัวนี้
มันดูเงียบๆดูเงียบๆใครจะรู้ว่าจะมีอันนี้เนาะ
เพิ่นลงเร็วป่านนั้นลงเร็วอีหลีเลยเบิ่ง
ก็นั่งอัพอยู่นี่เอง
เห็นแกนั่งอัพตรงนี้เองที่ขอ
นั่งอัพคลิป
ก็นั่นแหละ
Wi-Fi อ่ะ
ก็เห็นบ่อาเทพ
มาดูว่ามุกคอหาใครครับ
เขาเรียนเขาเรียนแน่ เรียนอยู่ เรียนอยู่
เด็กเรียนแน่เสียพีทเลย รับไหม
คิดว่าเสร็จ
เรียน
เรียนอะไรตรงนี้มันโอ้
เอาก็เขาถ่ายรูปมาเมื่อกี้เขาก็นั่งอยู่ในห้องเรียนไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่เขาเรียนมหาลัยเนาะ
<laughs> ใช่
โอ้นี่ครับ คุยกันอีหลีครับนี่
นี่คุยอะไรก็พี่บอกให้หนูคอไป เรียนอะไรนี่
โอ้ย
มาจะดูหนัง
เรียนอะไรนะ
<laughs> ไม่รู้ มารยาทบอก
เรียนอะไรวะเสียพีท
ดังดีดังดีดัง ตัวที่สร้างจะอยู่
ใส่เสื้อ ID Dad ด้วย อันนี้โปรโมทให้เขาเหรอ ID Dad
หืมของก๊อฟ
โอ้
<laughs> ก๊อฟ
เอาฝากอะไรถึง FC บ้าง ตอนนี้เปิดใจแล้วเนี่ย
ฝากอะไรดี
เอาของกินมาแล้วเนี่ย
<laughs>
อู้ตัวนี้ตั้ง500,000 ซับเลยดิ
ก็มุกเคยโพสต์ไปว่า
ล งแป๊บเดียว
ทั่วน่ะ
เคยโพสต์
ชั่วโมงละ50,000 วิวใช่ไหม
อีไม่ได้วันหนึ่งนู่นถึงจะได้
อี
อ่ะทำ
พี่ดูอยู
เฮ็ดมือให้มันยาวๆด้วย
่
ล่างกลาง
ชั่วโมงหนึ่งประมาณนัก20,000 วิวไปอ่ะ
ไม่ถึงหมื่นจะถึงไหม ทำมือยาวๆด้วยคือวุฒ
พี่ต้องแพ้
เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับ กับน้องมุกนะครับ
นั่งเสียบเอาถ้วยแล้วมันก็ตักตักลง